รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีโทรทัศน์ MCOT Family ช่อง 14 และ Village TV ภูมิใจเสนอ รายการสานต่อที่พ่อทำ
สวัสดีครับ คุณปู่คะแล้วมีที่ไหนที่หนูให้ไปขี่ควายทำนาได้คะ
อ้าวอยากขี่ควายใช่ไหม
ค่ะ
ใครอยากขี่บ้าง
ดูผม
ใครเคยขี่แล้วยัง
ครับ ไม่เคย
มีใครก็อ้าว
ยัง
คราวนี้ดีเลยมูลนิธิชัยพัฒนาก็มีอีกอ่ะ มีคนมาถวายที่ นะเขาไม่อยากเก็บที่ไว้แล้วก็ให้เป็นประโยชน์ ถวายมูลนิธิ Chaipattana ที่บอกถวายชัยพัฒนาเพราะชัยพัฒนาพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ทรงเป็นนายกนะครับตอนนี้สมเด็จพระเทพทรงเป็นนายก พื้นที่นั้นมันอยู่ที่ลุ่ม พออยู่ที่ลุ่มน้ำมันก็ท่วมทุกปีสมเด็จพระเทพท่านทรงเก่งมาก รับสั่งบอกอ้าว น้ำท่วมเหรอน้ำท่วมงั้นเลี้ยงควายเลยเพราะควายนี่มันชอบอะไร
ชอบน้ำ
ชอบน้ำควายทีนี้ ก็เลยรับสั่งบอกว่าไปตั้งเป็นศูนย์ โรงเรียนเลย โรงเรียนสอนควาย ตั้งชื่อว่ากาสรกสิวิทย์ ที่นั่นเราก็เปิดสอนควาย เพราะควายทุกตัวไม่ใช่ว่าไถนาเป็นนะเข้าใจป่ะใครอยากจะเอาควายของตัวเองมาเรียนก็มาสมัครเป็นนักเรียนได้ นะแล้วก็เจ้าของต้องเข้าโรงเรียนด้วยนะ เพราะว่าถ้าไม่เข้าโรงเรียนเดี๋ยวสั่งควายไม่เป็น นะ เราก็ต้องมีครูควายครูควายนี่หมายความว่าควายที่ไถนาเป็นอยู่แล้ว นะมาสอนเพื่อนควายด้วยกัน ไอ้ควายนี่มันจะทำตาม เพราะฉะนั้นสรุปว่าเข้าไปณที่นี้จะเห็นภูมิปัญญาของชาวบ้านชีวิตดั้งเดิมของเราหมดเลย เพราะว่าบางแห่งก็จะทำใช้ควายอยู่ใช้อะไรอยู่ไม่ได้ใช้เครื่องจักรเครื่องกล แล้วเผื่อการข้างหน้าด้วยวันหนึ่งถ้าเกิดน้ำมันมันไม่มีเพราะฉะนั้นเราก็เตรียมไว้ก่อนเลยไม่ใช้ไม่เป็นไร แต่พอวันหนึ่งต้องใช้เนี่ยเขาก็ไถนาเป็นเลย เป็นประโยชน์เป็นผ่อนแรงงานอะไรต่ออะไรได้ทั้งหมด แล้วถ่ายมาไอ้ของส่วนที่เขาถ่ายมาจะเป็นปุ๋ยเป็นอะไรต่ออะไรใส่แปลงผัก <laughs> เป็นไงลูกเอกแ
คุณปู่คะหนูอยากรู้เรื่องที่ในหลวงท่านทรงขับรถไถนาควายเหล็กอะค่ะ เพื่อเตรียมในการปลูกข้าว
ท่านรื้อฟื้นพิธีที่เก่าๆนะ
ค่ะ
พิธีแรกนาขวัญคือเป็นประจำทุกปีเนี่ยก่อนฤดูการทำนาจะมีพิธี แรกนาขวัญ นะครับมีพราหมณ์เพลิมมาทำพิธีศาสนามีอภยาโคมาเสี่ยงทายปีนั้นน้ำดีหรือน้ำไม่ดีอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยพอเสร็จพิธีที่สนามหลวงก็จะเสด็จกลับ ที่ วังสวนจิต นะสมัยก่อนนี้ก็เอาเมล็ดพันธุ์ส่วนหนึ่งเนี่ยมาปลูกข้าวในสวนจิตมีนานะ มีแปลงนาอยู่ด้วยแล้วก็โปรยข้าวเลยแล้วก็ต้องไถเองเลยพระองค์ท่านก็ ทรงรถไถด้วยพระองค์เองเลย มีภาพปรากฏ ตอนนั้นเนี่ย ทรงดำรงตำแหน่งเป็น เจ้าฟ้าชาย นะที่ปัจจุบันคือรัชกาลที่10เนี่ย ก็ประทับอยู่ด้วย ก็ประทับท่านสอนให้ ไถนาไถอะไรต่ออะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วโปรยข้าวแล้วก็เก็บเอาพันธุ์ข้าวนั้นไปทำพิธีในปีถัดไป อันนี้คือเรื่องที่เกิดขึ้น
ช่วงหน้าน้องๆจะได้ไปเรียนรู้วิธีการทำนาสมัยดั้งเดิมกัน อยากทราบแล้วใช่ไหมล่ะครับ ว่าจะเป็นยังไง สักครู่เดียวครับ